สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ isoon Channel โอ้โหนะครับในที่สุดนะครับศึกคาราบาวครับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับก็ได้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทั้ง 2 ทีมฝ่าฟันกันมาจนถึงรอบชิงชนะเลิศได้นั้นก็คือลิเวอร์พูลและก็เชลซีนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาย้อนรอยเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศของหงแดงลิเวอร์พูลในศึกคาราบาวครับฤดูกาลนี้กันดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง isoon ด้วยนะครับการแข่งขันคาราบาวครับนั้นจะมีการแข่งขันกันทั้งหมด 92 ทีมครับโดยเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีก 20 ทีม และทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกวันและลีก2อีก 72 ทีมนะครับโดยที่เป็นการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์นัดเดียวจบ ถ้าการแข่งขันยังหาผู้ชนะไม่ได้จนครบช่วงต่อเวลาพิเศษรวม 120 นาทีแล้วก็จะเดินทางเข้าสู่การดวลจุดโทษตัดสินทันที ซึ่งทีมที่ได้คัดเลือกไปเล่นรายการระดับทวีปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่ายูโรปาลีกหรือยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั้นจะไม่ต้องเล่นในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 แต่จะได้สิทธิ์เล่นในรอบที่ 3 โดยทันทีนะ เพราะฉะนั้นหงแดงลิเวอร์พูลจึงได้ออกสตาร์ทในรอบที่ 3 ทันทีตามกฎ โดยนัดแรกของพวกเขานั้นนะครับจะต้องออกไปเยือนนอริชซิตี้ที่แคโรโรดนะครับและแน่นอนครับแม้ว่าจะเจอทีมระดับพรีเมียร์ลีกด้วยกัน ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะทำการ rotation นักเตะบวกกับการใช้นักเตะเยาวชนนะครับแต่ว่าด้วยความสามารถของกุนซือสมองเพชรอย่างเจอร์เก้นคล็อปนะครับทำให้พวกเขาสามารถถล่มนอริชซิตี้ไปได้ถึง 3-0 ครับโดยได้ 2 ประตูจากทาคูมิมินามิโนะครับและก็อีก 1 ประตูจากดีวอกโอริกีทำให้นะครับลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อย่างไม่ยากเย็นนักโดยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับหงแดงลิเวอร์พูลก็จับฉลากมาเจอกับทีมกลางตารางในเดอะแชมเปี้ยนชิพเวลานั้นอย่างเปสตันนอร์ทเอนนะครับซึ่งแน่นอนครับเปสตันไม่ใช่คู่แข่งของเครื่องจักรสีแดงอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับโดยลิเวอร์พูลได้กดเปสตันไป 2-0 นะครับจากผู้เล่นหน้าเดิมๆนะครับอย่างทาคุมิมินามิโนะและก็มหาเทพดีวอกโอริกีทำให้ในขณะนี้นะครับลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนี้นะครับลิเวอร์พูลไม่ได้เจองานง่ายเหมือน 2 รอบที่ผ่านมาแล้วนะครับเมื่อพวกเขาต้องโคจรมาพบกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างจิ้งจอกสยามนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่นำทีมมาโดยอดีตโค้ชที่เคยเกือบพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับอย่างแบรนดอน โรเจอร์และถึงแม้ว่าจะมีการ rotation เกิดขึ้นบ้างครับแต่ว่าเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปไม่ประมาทแล้วนะครับเขาเลือกที่จะใช้ผู้เล่นชุดผสมระหว่างนักเตะตัวเก่ากับนักเตะเยาวชนและก็ตามคาดครับเกมนัดนี้เป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับเมื่อผ่านไป 13 นาทีนะครับลิเวอร์พูลถูกเลสเตอร์ขึ้นนำไปถึง 2-0 นะครับจากกองหน้าตัวเก่งอย่างเจมี่วาร์ดี้ในนาทีที่ 9 และนาทีที่ 13 นะครับก่อนที่ความหวังจะเริ่มปรากฏเมื่ออเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนมาตีตื้นขึ้นมาได้นะครับเป็น 2-1 ในนาทีที่ 19 แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับลิเวอร์พูลก็เจองานหนักอีกครั้งนะครับเมื่อเจมส์แมดดิสันนะครับมายิงให้เลสเตอร์ทิ้งห่างไป 3-1 นะครับในนาทีที่ 33 เท่ากับว่าจบครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลตามหลังอยู่ 2 ลูก ซึ่งไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับ แต่ว่านะครับด้วยพลังของการเล่นในแอนฟิลด์นะครับเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลก็ยอมแพ้ไม่ได้นะครับทำให้ครึ่งหลังเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปจำเป็นต้องส่งเดียโก้โจต้านะครับลงมาแทนที่ของคอนเนอร์แบดลีย์นะครับดาวเตะดาวรุ่งนะครับและก็เป็นเดียโก้โจต้านี่เองครับที่สามารถทำให้ลิเวอร์พูลไล่ตีตื้นมาเป็น3-2ครับจากการทำประตูของเขาในนาทีที่ 68 นะครับทำให้ช่วงเวลาที่เหลือนั้นลิเวอร์พูลยังคงมีลุ้นในการพลิกสถานการณ์ได้นะครับและก็เหมือนหนังที่ถูกเขียนสคริปต์เอาไว้ไม่มีผิดนะครับเมื่อในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายนะครับพระเอกของรายการนี้อย่างทาคูมิ มินามิโนะก็มาซัดประตูตีเสมอให้ลิเวอร์พูลตีเสมอได้สำเร็จนะครับในนาทีที่ 90+5 นะครับทำให้สกอร์เป็น3-3ครับและก็ในที่สุดก็ต้องเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อยังหาผู้ชนะไม่ได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษทำให้ต้องตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษครับซึ่งก็เป็นลิเวอร์พูลครับสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้5-4นะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวเวลาพวกเขาเล่นในแอนฟิลด์นะครับเพราะเวลาพวกเขาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับหัวจิตหัวใจของนักเตะและแฟนบอลพวกเขาทำให้รู้ว่าในแอนฟิลด์นั้นปาฏิหาริย์สามารถเกิดขึ้นได้เสมอนะครับและในที่สุดนะครับเมื่อลิเวอร์พูลต้องเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับด่านต่อไปที่พวกเขาต้องเจอก็คือทีมที่แข็งแกร่งอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งในรอบรองชนะเลิศนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนกฎเล็กน้อยจากเดิมที่จะทำการแข่งขันเพียงนัดเดียวแล้วรู้ผลจะถูกเปลี่ยนเป็นการเล่นแบบเหย้าเยือนนะครับโดยที่จะไม่มีกฎ away goal โดยเกมแรกนะครับเล่นกันที่แอนฟิลด์นะครับแม้ว่าอาร์เซนอลจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนจากการโดนใบแดงของกานิตชาก้านะครับที่เตะเข้าไปเต็มอกของดิโอโก้โจต้าแต่ด้วยการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นของทีมปืนใหญ่บวกกับความไม่เฉียบคมของตัวหงแดงลิเวอร์พูลเองนะครับทำให้เกมนี้จบลงด้วยผลเสมอแบบไม่มีสกอร์นะครับทำให้นัดที่2ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรเลยทีเดียวนะครับพอลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนที่เอมิเรตส์สเตเดียมโดยการขาดผู้เล่นแนวรุกบางคนอาทิเช่นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่นะครับรวมถึงกองกลางอย่างนาบีเกตาที่ติดภารกิจไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับทำให้นัดนี้นะครับเจอร์เกนคล็อปจำเป็นต้องเลือก3ประสานในแดนหน้าเป็นดิเอโก้โจตาโรแบร์โตเฟอร์มิโนและเคทกอร์ดอนครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงซึ่งเริ่มเกมมาครับอาร์เซนอลทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเมื่อพวกเขาสามารถกดดันแนวรับของลิเวอร์พูลได้พอสมควรครับแต่ว่าด้วยความสุดยอดของดิเอโก้โจต้านะครับที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากเลื้อยเล่นงานทาเคฮิโร่โทมิยาสุแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นของอาร์เซนอลแบบเสียท่าก่อนจะยิงผ่านตัวแอรอนแรมเดลไปได้อย่างสวยงามนะครับทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไป1-0และหลังจากขึ้นนำแล้วนะครับทำให้เกมโดยรวมนั้นตกเป็นของลิเวอร์พูลอย่างสิ้นเชิงนะครับแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบและมีจังหวะที่อาร์เซนอลเกือบจะตีเสมอได้เช่นกันแต่แนวรับของลิเวอร์พูลรวมถึงผู้รักษาประตูมือ2อย่างเควินกาเลเฮอร์นะครับก็ ยังทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับทำให้ลิเวอร์พูลยังไม่ถูกตีเสมอก่อนที่ในนาทีที่ 77 นะครับดิเอโก้โจต้าเจ้าเก่านะครับจะรับบอลยาวจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่โยนขวางสนามมาให้นะครับด้วยการพักอกก่อนจะหลุดเข้าไปชิปข้ามตัวของอารอนแรมเดลอย่างหมดจดนะครับขึ้นนำเป็น2-0 และก็จบเกมไปด้วยสกอร์2-0นะครับทำให้ลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับนี่ก็คือเส้นทางที่ผ่านมาของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในรอบชิงชนะเลิศนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อพวกเขาจะต้องโคจรมาพบกับทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งอย่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและแชมป์สโมสรโลกอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับโดยที่ลิเวอร์พูลนั้นจะต้องลุ้นนะครับปาฏิหาริย์ให้ดิเอโก้โจต้านะครับสามารถลงเล่นได้รวมถึงโรเบโต เฟอร์มิโนด้วยนะครับซึ่งก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าจะลงเล่นได้หรือไม่นะครับซึ่งแม้จะมีโอกาสน้อยก็ตามแต่เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะว่า2คนนี้ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเราต้องมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ในศึกคาราบาวคัพนี้นะครับยังไงนะครับทุกท่านคิดว่าโจต้ากับเฟอร์มิโนจะหายทันไหมหรือว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเป็นแชมป์คาราบาวคัพได้หรือไม่นะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ